วันนี้พูดแต่หลวงปู่ทองสุขเพราะเราอยู่วัดของท่านนะ บอกตรงๆว่ารักเคารพท่านมาก สมัยก่อนนี้ท่านไปกรุงเทพใหม่ๆไปปริมณฑลแถวนนทบุรีปทุมธานี อะไรแถวๆนั้นผมก็รู้จักแต่ว่าเป็นหลวงปู่หลวงพ่อ
ครับ ขออนุญาตแทรกนะครับอาจารย์
ตอนหลังพอ ครับนิมนต์เชิญเลย
ตอนนี้พระคุณเจ้ารับบิณฑบาตแล้วนะครับ
โอ้รับบิณฑบาตเอาเชิญเลยเชิญนิมนต์นิมนต์ครับให้เชิญขอไปนิมนต์พระคุณเจ้าครับเอาพวกเรา เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณนะถ้าพระมาถึงหน้าบ้านมาถึงเรือนชานเราจะใส่บาตรอย่าเผลอเขาบอกว่าอย่าเผลอใส่เกิบนะ มาถึงนี่หลวงพ่อบอกหลวงปู่วิชัยนะไม่ใช่พระรอดสุดท้ายหลวงปู่ก็มาต้องรอดสายสิญจน์เมื่อเพราะมาไม่ทันอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะว่าเครื่องบินมันมาลงช้าแต่หลวงพ่อโสพลหลวงปู่เหลี่ยมหลวงปู่วงมาด้วยกันนะรถมาถึงเชื่อรถท่านปึงจากกรุงเทพเนี่ยผมก็ไปดอนเมืองพาหลวงปู่วิชัยแต่ว่ามันด้วยเหตุแต่เอาละวันนี้มันไม่เจอหน้ากันแล้วขออภัย2 ปีไม่ได้เจอกันเพราะว่าพี่โควิด อย่าไปพูดถึงมันนะตอนนี้เขากำลังจะไปแล้วแต่ท่านครับ คนที่ทำบุญใส่บาตรทำความดีอย่างนี้ต่อไปนี้ นะอโลคยะปรมะลาภาจะไม่มาหาเราแล้วโลกทั้งหลายไอ้ที่มาแล้ว มันอุทิศส่วนกุศลนะเอ้าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอย่ามาอาศัยอยู่ในร่างของเรานะธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรหอมเลย แนวบำเพ็ญพรตของ ฤาษี นะท่านแต่ท่านก็เคารพพระพุทธเจ้าของเรานะท่านให้ความเคารพพระสงฆ์องค์พระเณร โดยเฉพาะหลวงปู่ของเรานี่ท่านก็เคารพ
จัดงานเมื่อไหร่นะครับปู่ฤาษีเกศแก้วนี่มาร่วมทุกทีครับ
โอ้เหลือถึงว่า
เป็นประจำเป็นประจำครับ
อโมทนากับท่านนะแต่ก่อนผมไปเจอท่านนู่นแถวเชียงดาว
ครับ
สมัย ตอนนั้นผมก็โอ้หลวงตามา ก็10 กว่าปีมาแล้วมั้งแต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสไม่ค่อยได้ไปเพราะว่า ตอนนี้จะมาทางสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางสายอีสานของเรา
ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ของเรานี่อย่างหลวงปู่ทองสุขนี่ทุกวันนี้บอกตรงๆนะ มันเหมือนพระที่อยู่ในหัวใจ นะ
สาธ
ผมนี่ก็อย่างนี้ก่อนออกจากบ้านเท้าเหยียบแผ่นดินไปตรงไหนแม่ธรณีจะรักษาเวลาจะมีเหตุเพศภัย
ุ
แม่ธรณีจะรักษานะ แม่พระธรณีนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะใครจะเหยียบใครจะย่ำใครจะซ้ำใครจะเติมใครจะขาใครจะถุยใครจะถ่ายใครจะทิ้งแม่ธรณีไม่เคยบ่นให้เราได้ยินได้ฟังเพราะนั้นพระแม่ธรณีศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์
ได้เดินทางมาถึงศาลาการเปรียญแล้วนะครับ จะเดินเป็นสองแถวนะครับอาจารย์ ครับจะเดินเป็นสองแถวก็คือ เริ่มต้นนะครับจาก เจดีย์ ที่ตปุญญานุสรณ์นะครับเป็นลำดับไป ไปตามแนวของศาลาการประเรียนครับเพราะว่าวันนี้ญาติก็จะรับไปตามสายทานศรัทธานะครับ อย่างที่อาจารย์บอก
ทีนี้ถ้าเราถอดได้นะเราก็ถอดกันแล้วเอาเท้านี่สัมผัสแม่ธรณีนะเป็นธาตุดินย่างลงบันไดบ้านออกจากบ้านเมื่อไหร่เท้าเหยียบย่ำไปบนแผ่นดินแม่รักษาลูกด้วยขอให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดเวลานะครับ
พอหรือเปล่านะครับอาจารย์
นะ ข้าวที่ใส่บาตรเหรอ
ข้าวที่ใส่บาตรในมือของญาติโยมเนี่ยแหละครับคิดว่าน่าจะไม่พอ
อ๋อก็แบ่งใส่ทีละหน่อยก็ได้นะ ก็ถือซะว่าอาการที่เรากระทำความตั้งใจเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิเจตนาของเราเป็นกรรมเป็นบุญแล้ว
ครับผม
เจตนาหังภิกขเวปุญญังวัฏามิ ได้ปลูกกับมือนะหว่านข้าวกล้าได้ปลูกได้เกี่ยวได้ฟาดได้นวดได้สีลงมาเนี่ย แล้วนางเมจินะนี่ บนโลกเธอใช้คำว่าเมจินะแต่ถ้าอยู่ข้างบนนี่โอ้โหชื่อเธอเพราะผมจำไม่ได้ยาวเป็นศอก <laughs> สวยนะวันนี้เธอสวยมากผมดูแล้วสวย ดูเด่นเลยล่ะไปยืนคู่ใครนี่แหมเดี๋ยวคนอื่นเขาจะน้อยใจหรือเปล่าสวยทุกคนนะครับ
ทุกนอกจากนางฟ้าเมจีแล้วยังมีนางฟ้าอีกทั้งสองฝั่งทางเลยนะครับอาจารย์วันนี้
ใช่ มีทุกคนไม่ใช่เพื่อเมื่อกี้บังเอิญไปเห็นแกยืนอยู่
อ๋อ
ปะปนกันโอ้โหนางฟ้ามาแอบอยู่ตรงนี้
อย่าชมคนเดียวคนอื่นน้อยใจนะครับอาจารย์
กับทุกคนสวยหมดนะผมเห็นเนี่ยคู่นี้เนี่ยฝาแฝดคู่นี้นี่ก็งามมากวันนี้ชุดสวยมากโมทนาบุญเลยนะแล้วสีเหลืองเนี่ยสีพระเจ้าแผ่นดินเรานะ
ครับผม สาธุ ครับ
ทั้งสองพระองค์เลย
ลูกศิษย์ของหลวงปู่วิชัยหรือเปล่าครับ ถ้ามาทั้งชั้น
สาธุ เอามาหนู หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังทานัง
อิทังทานัง
ศีลวันตานัง
ศีลวันตานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
นิยาเทมิ
นิยาเทมิ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเม